เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็แปลงเป็นหุ่นเสร็จแล้วนะครับผมออกมาเนี่ยยอมรับว่าสวยมากนะครับเหมือนในทีวีซีรีส์เลยทั้งสัดส่วนแล้วก็พวกสีเรียกได้ว่าเหมือนถอดแบบออกมาเลย เอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับผมนะครับช่อง TOY TSU และนี่คือ SMP GAOKING นะครับตัวนี้ครับเป็น งาน SMP นะครับหรือว่าชื่อเต็มมันคือ Shokugan Modeling Project เป็นการนำเจ้าตัว GAOKING นะครับมาออกแบบใหม่ทั้งหมดเขาเรียกว่าดีไซน์ใหม่นะครับปรับโฉมให้คล้ายกับในทีวีซีรีส์มากที่สุดนะครับแล้วก็ปรับจุดขยับต่างๆนะครับให้ขยับได้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกงานของไดจูจินนะครับหรือว่าจะเป็นของพวกโกโก้ไฟที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือเหมือน super minipla นั่นเองนะครับเป็นการออกแบบที่ให้ความสมจริงที่สุดเรียกได้ว่าอาจจะแบบทำให้เหมือนสูท actor มากที่สุดนะครับเหมือนในหนังมากที่สุดเจ้าตัวนี้ก็ในกล่องเดียวก็มีมา5ตัวนะครับก็คือเป็นสัตว์5ตัวเลยนะครับประกอบเป็นหุ่นได้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างไป นี่นะครับข้างในก็จะมีมาให้3กล่อง และนี่ก็จะเป็นกล่องด้านในนะครับก็จะคราวนี้กล่องด้านในก็จะมีสีแล้วนะครับก็จะลงสีไม่สวยงามนะครับนี่เป็นด้านหลังของกล่องนะครับก็เขาจะมีมาให้3กล่องนะครับก็จะมีเกาไลออนนะครับเกาอีเกิลเกา shark เกาไบซันและเกาไทเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นโมประกอบนะครับเราต้องมาประกอบเอง นี่ก็จะเป็นในกล่องนะครับทำไมแผงมันน้อยจังวะนี่เขาก็จะมีใบมาให้ด้วยนะครับเป็นโชเป็นเหมือนโชโดนี่ก็จะเป็น ในส่วนของใบประกอบ เห็นไหม กล่องสองก็จะเป็นกาโอ shark นะครับกับกาโอไทเกอร์ ตัวนี้เป็นกาโอไบซันนะครับก็ ชิ้นส่วนก็จะเยอะหน่อย นี่กาโอไบซันก็จะประมาณนี้นะครับชิ้นส่วน นี่มันสติกเกอร์ Candy Toy ชัดๆเอาละครับเดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบมันก่อนนะครับแล้วเรามาดูว่าออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบมันเสร็จแล้วนะครับผมเป็นการต่อดิบนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ได้ตัดเส้นใดๆนะครับ ผมออกมาก็สวยงามนะครับ สีถือว่าโอเคใช้ได้เลยแจ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะทำสีนะครับ ผมแนะนำให้ทำสีตรงที่เป็นสีออกสีเทาๆนี่นะอย่างหัวฉลามตรงนี้นะครับ ก็ทำเป็นสีเมทัลลิกนะครับ ผมว่าน่าจะออกมาขึ้นกว่านี้นะครับ ออกมาสวยเลยแต่ว่าผมไม่ได้ทำสีนะครับเพราะผมคิดว่า อย่างเงี้ยมันก็สวยแล้วในเรื่องของการต่อนะครับ มีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ตรงในส่วนของตัวไบซันนี่ครับคือมันจะมีอยู่ตรงชิ้นส่วนประมาณตรงข้อต่อระหว่างง่ามขามันนะคือมันต่อมันเจ็บมือมากนะครับ ก็ใครต่อก็ระวังด้วยนอกนั้นที่เหลือก็ไม่มีปัญหาครับต่อง่ายนะครับ เดี๋ยวก่อนจะรวมร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู โหมดที่เป็นโหมดรถนะครับ ที่เจ้าพวกเกาไลออนเนี่ยขี่เกาไบซันอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู และนี่ก็เป็นหมวดรถนะครับที่เหมือนในซีรีส์เลย นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะไป รวมร่างให้ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง และนี่ก็เป็น สภาพนะครับก่อนที่จะรวมร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับในทีวีซีรีส์เนี่ย เขาก็จะมารวมกันเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับก่อนที่เขาจะกลายเป็นหุ่นยนต์ แหมสมจริงจริงๆโคตรชอบเลย ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนแปลงเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็แปลงเป็นหุ่นเสร็จแล้วนะครับผมออกมาเนี่ยยอมรับว่าสวยมากนะครับเหมือนในทีวีซีรีส์เลยทั้งสัดส่วนแล้วก็พวกสีเรียกได้ว่าเหมือนถอดแบบออกมาเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ ระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไอ้เจ้าตัวเวอร์ชันของ Candy Toy นะ Candy Toy ตัวก่อนเห็นไหมต่างกันลิบลับนะครับต่างกันเยอะมากครับผมต้องยอมรับว่าออกแบบมาดีจริงๆครับตัวนี้รายละเอียดนะครับเขาก็แยกชิ้นส่วนมาได้ดีนะครับแต่ว่าบางจุดก็มีติดสติกเกอร์อยู่นะครับแต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยก็ไม่แย่นะครับสติกเกอร์ก็ดูโอเคสีบางจุดเขาก็ลงมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ บางจุดนะเขาลงสีมาให้แล้วนะครับพวกหน้าหุ่นหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกตาของพวกสัตว์นะครับเขาลงสีมาให้แล้วรวมถึงลวดลายสีทองเนี่ยลวดลายสีทองข้างล่างนี้นะครับนี่พวกนี้นะ ข้างๆเนี่ยอันนี้คือเขาลงสีมาให้แล้วนะครับส่วนสติกเกอร์คือพวกข้างหน้านี่ครับสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์คือผมมองว่า มันก็โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดขยับก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันขยับได้ดีหรือเปล่านะครับจะขยับได้อลังการขนาดไหน ไปเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตรงส่วนหัวก่อนนะครับผมเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับหันคอได้รอบเลยนะครับ เห็นไหม ที่สำคัญนะครับตรงหน้าเขามีหน้ามาสองหน้านะครับคือการเปลี่ยนหน้าเนี่ยคือเราต้องดึงหัวขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จะหมุนนะครับหมุน อย่างนี้ แล้วก็กดลงไป อย่างนี้ครับแล้วก็หมุนหน้ามาอีกทีหนึ่ง หน้าอีกหน้าก็จะมาแล้วครับจะเป็นหน้า อ้าปากครับเห็นไหมใกล้ๆ เห็นไหมจะเป็นหน้าหน้าของอ้าปากต่อมาเป็นตรงแขนแล้วกันแขนเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับข้อต่อมันแน่นอยู่เหมือนกันนี่ผมยกให้ดูนะ ยกได้ประมาณนี้นะมันรู้สึกจะติดตรงหัวนี่แหละ นี่ ต่อมาตรงแล้วก็หมุนนะครับหมุนนี้ได้รอบเลย นี่ตรงแขนนี่ก็หมุนได้นะครับ ได้ ในส่วนของข้อพับนะครับผมจะพับให้ดูนะ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของตรงหัวเสือนี่นะเสือมันก็หมุนได้นะหมุนได้ต่อมาในดูของในเกาชาร์กนะครับขยับขึ้นมา ได้ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ หมุนนี่ได้หมุนได้ โอเคปากนี่ก็ได้นะ ต่อมาครับเป็นส่วนของเอวนะครับเอวเราก็จะหมุนให้ดู หมุนมากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดตรงแง่งนี้เห็นปะ ปีกของเกาอีเกิลเนี่ยมันติดละ นะครับ หลุด เอวก็บิดซ้ายบิดขวาได้ครับได้ไม่เยอะมากได้นิดๆหน่อยๆในส่วนของขานะครับมีจุดที่ต้องระวังอยู่นะครับคือข้อพับตรงขาเนี่ยมันค่อนข้างจะหลุดง่ายนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกระโปรงนะครับมันเปิดได้แต่ไม่เยอะมากนะครับเราก็จะเตะขึ้นได้นิดๆหน่อยๆนะครับอ้าออกข้างๆได้ก็ต่อมันแบบมันเล็กๆอ่ะ ขยับมากมันกลัวจะหลุดเอานะครับ ก็ เตะได้ประมาณนี้ นะครับ ผมว่าเตะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเห็นไหมหรือว่าผมขยับได้แค่นี้ก็ไม่รู้แต่ว่ามันติดแล้วอะติดตรงกระโปรงแล้วอะส่วนของข้อพับตรงนี้นะครับ พับนี่ มันก็ถือว่าโอเคนะพับได้เยอะเยอะมากเลยผมถือว่าจุดขยับเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ว่าก็ขยับได้ ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ก็ดีขึ้นมากแล้วครับจุดขยับก็มีอาวุธมาให้2ชิ้นนะครับนี่คือแบบที่ถอดมาจากหางของกาโอชาร์กเลยก็จะสั้นๆอย่างนี้ เขามีแยกมาให้ครับคือนี่แบบยาวเลยถือแบบยาวดีกว่านะครับสวยกว่าอันนี้เราก็เก็บไว้ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับความสูงของตัวหุ่นนะครับประมาณ18 เซนนะครับถือว่าตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับกำลังดีในส่วนของน้ำหนักนะครับน้ำหนักนี่ประมาณ135 กรัมไม่หนักมากนะครับครับแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว GAOKING ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเริ่มกันที่ข้อดีก่อนอย่างแรกเลยคือมันสวยครับมันสวยมากเรียกได้ว่ารูปร่างครับดีไซน์เนี่ยโอเคมากๆนะครับโดนใจเลยแล้วก็สีนะครับสวยครับแทบจะไม่ต้องทำสีเลยนะครับก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือจุดขยับนะครับดีถือว่าใช้ได้ครับถือว่าตั้งโชว์ได้สวยๆมาสรุปข้อเสียต่อนะครับข้อเสียเนี่ย อาจจะเป็นในส่วนของการต่อนะครับบางจุดเนี่ยมันเจ็บมือนะครับอย่างที่บอกที่ผมให้ดู3ชิ้นของเกาไบซันนะครับค่อนข้างจะเจ็บมือมากนะครับยัดไม่เข้าเลยครับต้องใช้แรงยัดเยอะพอสมควรถึงจะเข้าข้อที่2คือตอนประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์บางจุดนะครับแน่นมากที่ผมบอกไปนะครับคือตรงส่วนของเกาไทเกอร์แน่นจริงๆนะครับคือแบบโหดึงออกมาลำบากมากไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ตัวผมมาเป็นคือแน่นแน่นเกินไปเอาละผมขอสรุปเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเล่นได้ครับใครสะสมงานลายพวก super minipla อยู่เนี่ยจัดเลยครับไม่ต้องลังเลถ้าเกิดใครจะมาเล่นสายแบบสายเนี้ยลายเนี้ยต้องมีครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกมาครบแน่นอนคือพวกเกามาเซิลเกาอิคารอสนะครับแล้วก็สัตว์อีกหลายตัวนะครับผมเชื่อว่ามันออกมาแน่นอนครับรอชมได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมให้คะแนนไปทั้งหมด9เต็ม10นะครับผมชอบอะประกอบแล้วเหมือนแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเลยเติมเต็มความฝันในวัยเด็กท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมที่ติดตามช่องผมนะครับแล้วก็เข้ามาดูคลิปของผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมจะหาของเล่นมารีวิวต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมและท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ